ดีบีซัวเถาวันนี้เราได้เชิญท่านทุกท่านมาเยี่ยมชม โตเกียวโมบิลิตี้ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นงานที่มีคนมาดูเป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ สังเกตดูแถวเลยครับ อันนี้แค่เก้าโมงกว่านะครับ มันปิดสิบโมงนะครับ แต่ว่าแถวยาวขนาดนี้ ก็เข้ามา ในงานด้วยความยากลำบาก เป็นปัญหาของการจราจรติดขัด ตอนนี้เราก็อยากจะแยกไปชมหลายๆฮอลล์นะครับ มันมีทางตะวันตกตะวันออกทางเหนือทางใต้ เราก็จะไปบูธที่โตโยต้าก่อนเลย เพื่อประหยัดเวลานะครับ ก็สังเกตดูสิครับว่าคนเข้ามาเนี่ย มันมหาศาลแค่ไหน กว่าจะไปถึงได้ เดี๋ยวเรามาถามเขานี้หน่อยว่าすいませんちょっとトヨタどこですかトヨタこっちはいวันนี้เราก็จะขอไปชมบูธโตโยต้าก่อนเลยนะครับ เชิญเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธโตโยต้าแล้วครับ ก็เต็มไปด้วยคนเหมือนเดิมนะครับ เราก็มองเห็นรถนิดหน่อย โตโยต้าเป็นหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าผมดูแล้วนวัตกรรมเขายังไม่ค่อยมีอะไร เน้นไปทางรถไฟฟ้าแล้วก็รถที่เป็น บุกเบิกในยานอวกาศ ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าเขา ออกแบบมาเพื่อจะไปวิ่งบนดวงจันทร์หรือยังไง ตรงข้างบนนั่นนะเป็นรถปิกอัพครับที่ออกแบบสไตล์เก๋ง ออกแบบเพื่อจะให้เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นปิกอัพแต่ว่าใช้งานแบบสไตล์เก๋ง ข้างหลังจะมีตอนกระบะด้วยนะครับ ด้านด้านหลังก็เป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ก็สังเกตดูว่ามันมีสามคันนะครับ คันแรกก็ใช้เป็นการสำรวจดวงจันทร์นะครับ ยานสำรวจดวงจันทร์ คันที่สองก็เป็นรถสี่ประตูปิกอัพนะฮะ คันที่สามก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่เป็น เอส ยู วี สามคันเนี่ยเป็นรถที่โดดเด่นเป็นรถต้นแบบนะฮะ concept car ของโตโยต้าครับ มามาชมได้ครับ เขาก็แห่ เซลล์นี่น้ำหนักประมาณ สิบ กิโล บรรจุได้ประมาณ หนึ่งจุดกิโลวัตต์อาวนะครับ ใช้ได้ประมาณน่าจะสัก ถ้าใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ จะวิ่งประมาณสัก ห้าสิบ โลนะใส่สองก้อนก็ได้ร้อยโลคราวนี้เขาใช้หลักการที่ว่ามันมีหลากหลายรูปแบบ power bank ครับ ที่เรียกว่า power bank แบบ connect connect กับ ภายนอก ซึ่งการใช้งานเนี่ยมันจะสะดวกมากในการที่จะ outsource ในเรื่องพลังงาน สามารถดูดพลังงานจาก ตัว power pack เนี่ยเข้าไปใส่ในตัว power supply แล้วสามารถจะใช้งานได้ทั่วไปในการแคมปิ้งในการใช้ไฟภายนอก หรือไม่ได้การงานช่างที่เป็น mobile เขาก็จะใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วเราชาร์จเข้าไปเนี่ยสี่ชั่วโมงครับเต็มนะฮะ ฉะนั้นการชาร์จสี่ชั่วโมงเต็มเนี่ย ก็สะดวกครับเวลาที่เราเปลี่ยนสลับแบตเตอรี่ใช้เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้มันเป็น แบตเตอรี่ soft ของการสลับแบตเตอรี่ swap แบตเตอรี่ได้ทันทีทันใด ไม่ต้องรอครับหนึ่งนาทีก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ทันที นะเหมาะสำหรับรถแบบนี้ด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะมีรถที่แบบว่าเป็นรถบรรทุก นะฮะขนาดเล็ก ตอนนี้เราก็มาที่บูธ บี วาย ดี เป็นบูธจีนบูธเดียวในงานนี้นะครับ ปรากฏว่าคนเยอะมาก เยอะกว่าบูธอื่นๆเลย ยู แปด เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยเป๊ะเลยเพิ่งออกมาใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองก็มาโชว์นะฮะที่เมืองจีนมาถึงญี่ปุ่นเป็นรถสำเร็จรูปครับ ที่นี่ไม่มีประกอบอยู่แล้วครับ ผมก็มั่นใจว่าเขามั่นใจขนาดว่าเอารถนำเข้ามานี่ราคามันจะแพงกว่าปกติ วันนี้ก็ เป็นรุ่นใหม่ครับเดนซ่าก็เป็นรุ่นที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับ รถไฟฟ้าทั้งคันเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงบูธอีซูซูที่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ของคนญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้คนญี่ปุ่นเองเนี่ยต่อแถวขึ้นมาดูรถไฟฟ้า รถบัสไฟฟ้านะครับ รถบัสไฟฟ้าคันนี้ ต่อในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นครับ แต่โทษทีครับที่ประเทศจีนเนี่ยใช้กันเป็นปกติทั่วไปเป็นประจำวัน การใช้รถไฟฟ้าในประเทศจีนเป็นเรื่องปกติ แต่ของคนญี่ปุ่นนี้เขาถือเป็นเรื่องแปลกประหลาด ต้องเอามาโชว์ครับ แล้วมีการต่อแถวขึ้นไปดูด้วยนะครับว่ารถไฟฟ้ารถบัสเนี่ย <laughs> มันยังไง แปลว่าในชีวิตประจำวันเขาไม่เคยเห็นรถบัสไฟฟ้าครับก็เลยต้องมาดูกัน แต่จริงๆแล้วผมก็แปลกใจนะครับ ว่ารถไฟฟ้าคันนี้มันมีอะไรแปลกประหลาดเลยถึงต้องต่อคิวขึ้นมาดู แบตเตอรี่ สองร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์อาวก็ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ รถบัสคันนี้ แล้วทำไมเราไม่ต้องมาต่อมาดูรถบัสเพื่ออะไรเนี่ย ทั้งที่เขาก็ใช้กันทั้งเมืองแล้ว แต่ที่นี่กลายเป็น concept car อันนี้ไม่รู้ว่าประเทศไหนเจริญไม่เจริญ ตอนนี้เราก็มาถึงบูธที่ว่า Hino Motor ดูโท แซด อี วี ครับเป็นรถที่เหมาะสำหรับการขนส่งขนาดเล็กแล้วก็มีการใช้ไฟฟ้านะครับในการที่จะขนส่งโดยไม่ใช้น้ำมันนี่เราก็เดินมาดูครับว่าเขามีขนาดที่มาตรฐานกว่าชาวบ้านเขา เขาจะมีการที่ออกสามารถออกแบบให้เดินเข้าไปข้างหลังเอาของได้เลย แล้วกระบะดูนะฮะกระบะมัน แชสซีมันจะต่ำนะฮะต่ำกว่าอีกต่ำกว่าพื้นแค่สี่สิบเซนเท่านั้นเอง มันจะทำให้ช่วงกระบะมันสูงขึ้นแล้วก็มีเนื้อหาในการบรรจุสินค้าได้มากขึ้น ดูจาก ขนาดของมันเนี่ยครับ สี่สิบเซนสูงจากพื้นความกว้างเมตรห้าสิบ เก้าเซนนะฮะจะใหญ่ขึ้นมากมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นว่าการเดินออกมาเอาของโดยของชิ้นเล็กๆเนี่ยสามารถเดินออกมาได้เลยนะครับ และความสูงของพื้นเนี่ยมันจะต่ำกว่าปกติ ทำให้การยกของอะไรสามารถบรรจุได้มากขึ้นความสูงทั้งหมดหนึ่งเจ็ด เก้าห้าก็คือ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเก้าเซนครับคนสามารถจะยืนเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับความสูงมันคนเดินไปเอาเดินออกได้เลย สบายมากเขาจะเก็บแบตเตอรี่มันให้มันอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็อยู่กับครับชัสซีนะฮะแนวชัสซีก็จะมีการเก็บแบตเตอรี่แล้วก็ระบบอินเวอร์เตอร์ระบบควบคุมแบตเตอรี่ทั้งหมดก็จะมาอยู่ใต้ชัสซีหมดเลยมีแบตเตอรี่อยู่สองชุดครับ ใช้ได้ประมาณผมว่านี่ต้องมีร้อยกิโลวัตต์อาวสำหรับการเดินทางอย่างน้อยสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลเมตรในการบรรทุกของนะครับ Fuel Cell Vehicle ก็เป็นรถที่ใช้สำหรับไฮโดรเจนแล้วก็ เปลี่ยนเป็นไฟฟ้ามีมอเตอร์แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็มีเครื่องยนต์ไฮโดรเจนด้วยครับใช้วิ่งระยะทางไกลอย่างน้อยก็พันกิโลเมตรขึ้นไปสำหรับการบรรทุกของประมาณห้าสิบตันถึงเจ็ดสิบตันก็จะใช้รถแบบนี้เพื่อให้ระยะทางมันไกลขึ้น ถ้าเราใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวมันจะวิ่งไม่ถึงหรอกครับฉะนั้นการชาร์จไฟโดยใช้ไฟฟ้ามันไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันชาร์จไฟเราระยะเวลานานเขาก็เลยต้องใช้เครื่องยนต์แบบว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮโดรเจนบวกกับไฟฟ้าในการที่จะให้แปลงไฮโดรเจนเป็นไฟฟ้าและใช้ไฟฟ้าขับมอเตอร์ในการเดินทางหรือก็ในการขนส่งครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร